สำหรับโครงการ Toyota Racing School ในปี 2015 นี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้คนที่ต้องการเข้ามาเรียนตรงนี้นะครับได้รับความรู้จริงๆนะครับ จากเดือนนี้เนี่ยนะครับไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยานะครับเราพยายามที่จะเก็บนักเรียนรุ่นเก่าๆนะครับหมายความว่าจะเป็นการเรียนนะครับในคอร์สของ Advanced ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเคลียร์นะครับให้เขาเนี่ยเข้ามาสู่การเรียนการสอนแบบใหม่นะครับแน่นอนว่าในการเรียนของเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของ การจัดการในปี 2015 ใหม่ นั่นหมายความว่าเราจะเริ่มที่เป็นคอร์สแบบชัดเจนก็คือคอร์ส Basic คอร์ส Advanced แล้วก็คอร์ส Racing ซึ่งแน่นอนว่าจะชัดเจนในเรื่องของชื่อนะครับของการฝึกตรงนี้ คนที่ผ่านนะครับในเรื่องของคอร์ส Racing แล้วนะครับจะมีสิทธิ์เข้ามาเป็น ตัวแทนนะครับหรือว่าเข้ามาคัดเลือกในการที่จะเข้ามาเป็นนักแข่งให้กับทีม Toyota Team Racing School ตรงนี้นะครับสำหรับคน ที่เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะจบในคอร์ส Basic ก็ดี หรือว่า Advanced ก็ดีนะครับอยากที่จะมาต่อในคอร์สใหม่ตรงนี้เข้ามาต่อได้นะครับแต่ว่าคนใหม่เท่านั้นนะครับที่ยังไม่เคยเรียนกับ Toyota Racing School เนี่ยนะครับจะต้องเข้ามาเริ่มจากคอร์ส Basic ซึ่งรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีหัวข้อชัดเจนให้เข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ของ Toyota Racing School นะครับ
หลังจากที่ Basic Advanced เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นการคัดเลือกนะครับจาก 50 คนที่เข้ามา เนื่องจากว่าตัวแทนของ Toyota Racing School นั้น 2 ปีที่ผ่านมาครบวาระครับ 2 ขั้น ฉะนั้น 50 คนในจุดนี้ครับจะเหลือ 10 คนเท่านั้น ก็จะเป็นเริ่มต้นจากทางภาคทฤษฎีก่อน คุณธนบุตรเจริญสุขรัตนะก็ได้เข้ามากล่าวต้อนรับนัก
ตอนนี้นะครับก็เวลา ตรงตามเวลานะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คงจะ
เรียนทั้ง 50คนที่จะผ่านเข้ารอบ เพราะว่าถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่
พร้อมแล้วสำหรับเรื่องของโครงการที่จะคัดนะครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าต่อไปนี้
ตัวแทนเข้ามาเป็นตัวแข่งนะครับ
จำนวน 50 คนจะเหลือ 10 คนแหมเหมือน
ใน
Academy เลยครับผู้ชมครับ
งานของ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ แล้วก็บริษัท KTM ประเทศไทยจำกัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยคงจะทราบดีนะครับว่าโครงการ ของ Toyota Racing School เนี่ยนะครับเราก็ต้องการที่จะพยายามหานะครับบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับเข้ามา
ก่อนอื่นนะครับในโครงการ Toyota Racing School เนี่ย เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทางบริษัท TRD Thailand แล้วก็ทาง TCAP นะครับ TCAP ของ Toyota Team Thailand นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยมองเห็นว่าโครงการนี้เนี่ย เป็นการที่ สรรหานักแข่งนะครับ หรือผู้ที่รักที่จะเป็นนักแข่ง ปีนี้เราเลือก2คนนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยขอทุกคนเข้าใจอย่าผิดหวังอย่าไปคิดว่าโอ๊ยทำไมเราไม่ได้เลยนะครับพยายามใหม่ครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจริงๆแล้ว ฝีมือเนี่ยก็เรียนมาพอๆกันนะครับ อยู่ที่ความตั้งใจและทักษะนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นการคัดเลือกภาคทฤษฎีเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจทำถ้าคนที่มาเรียนแล้วเนี่ยที่ผ่านคอร์สของเรามาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะทำกันได้นะครับ ก็อยู่ที่ ตาและไหวพริบในการสอบครั้งนี้นะครับ ก็ ผมก็ขออวยพรทุกคนโชคดีนะครับ
หลังจากอาจารย์ใหญ่ครับคุณสุทธิพงษ์สมิทชาติก็ได้กล่าวเพื่อผู้ที่เข้าอบรมทั้ง 50 ขั้นได้รู้ว่าจะเหลือเพียง 10 คนนั้นนะครับ ข้อสอบต่างๆก็ได้เกิดขึ้นแล้วจากการอบรมขั้น basic จนมาถึง advance ครับ 10 คนเท่านั้นครับที่จะได้ 10 ผ่านไป กำลังเรียกว่าต่อสู้กันเลยนะครับพอจะจาก 10 นั่นก็จะเหลือคัดเป็นตัวแทนอยู่ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นกันมากครับก็เป็นโครงการของ Toyota Motorsport คุณธนวุฒิก็ได้อ่านข้อสอบกับสิ่งต่างๆที่ได้เป็นการสอบไปนะครับแล้วก็ประกาศรายชื่อ 10 คนที่เข้าผ่าน หรือว่า 10 คนที่ผ่านเข้ามา ที่จะเป็นตัวแทนในคัดเลือกรอบสุดท้ายเหลือเพียง 2 ท่านเท่านั้น
นะครับวันนี้ก็เป็นการคัดเลือก นักแข่งจาก Toyota Racing School นะครับซึ่ง นักผู้ที่เข้าอบรม มาทั้งปีนะครับซึ่งผ่านการตั้งแต่รุ่น Basic รุ่น Advanced แล้วก็ มาคัดเลือกในวันที่เราจัดกำหนดขึ้นมาทั้งข้อเขียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็วันนี้ที่สนามพีระ เราก็ได้ทำการคัดเลือก จาก 10 คนคัดเลือก 2 คนเพื่อจะได้รับทุนของ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับเพื่อให้ร่วมการแข่งขันในรายการ Toyota Motorsport 2015 นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ ผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนของ Toyota Racing School เรียบร้อยแล้วโครงการ Toyota Racing School นะครับปีนี้ปี 2015 เราจัด ต่อเนื่องกันมา 9 ปีแล้วนะครับก็ โดยการจัดของเราจะมีทุกเดือนนะครับจะมี คอร์ส Basic นะครับเรียนคอร์ส Basic 3 ครั้งเราก็มีการอบรมในคอร์ส Advanced 1 ครั้งแล้วก็ Basic 3 ครั้งทั้งปีนะครับ ก็จะมีต่อเนื่องกันนะครับตลอดก็ตรงนี้เนี่ย <coughs> เราไม่ได้เน้นเฉพาะว่าต้องมาแข่งขันนะครับเพียงแต่ว่า Basic เนี่ยเรา ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เข้าถึง รถนะครับว่ารถแต่ละคันมีนิสัยอุปนิสัยยังไงการควบคุมรถเป็นยังไงขับรถปลอดภัยเป็นยังไง จากนั้นเสร็จนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สำรวจตัวเองว่า เราจะไปต่อไหมโดยการจะเป็นนักอยากเป็นนักแข่งไหมก็มาอบรมในรุ่นในคอร์ส Advanced ต่อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถให้ทุกท่านจะได้รู้ว่าโอเคเรา รักมอเตอร์สปอร์ตจริงหรือเปล่าจะไปต่อจริงหรือเปล่าได้มีโอกาสทบทวนนะครับแล้วก็มาเรียนต่อแล้วเราก็ยังหาช่องทางให้ต่อยอดให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ challenge เพื่อจะเป็นนักแข่งใน รายการ Toyota Motorsport เพื่อจะได้หาประสบการณ์ในการแข่งขันจริงๆได้ครับ